สังโฆโยสัพพะปานินังสรณังเกมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุสติทานังวันทามิตังติเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสาหัสมิทาโสวสังโฆเมสามิเกตโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจวิตาตาจหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆังสาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันติตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิคันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากพระพุทธา ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนวัตตยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังหิตา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใหญ่ในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเห